จากนี้ไปถึงสิ้นปี สีที่มาแรงที่สุด สีที่ต้องมา สีที่ต้องมี สีที่ต้องใช้ สีที่ไม่ต้องไปดูนะว่า คนวันอังคารไม่เหมาะกับสีนั้น คนวันนี้ไม่เหมาะกับสีนี้ ไม่ต้องดู ไม่ต้องดูค่ะ คุณจำไว้นะ วันหวยออกหรือวันพระ ให้ใส่สีแดง อีฉันพูดตามหลักศาสตร์ของสี ศาสตร์ของสี สิ้นปีเป็นปีเฉลิมฉลอง คุณรู้ไหมปีนี้เป็นปีเสือ ครูบอกคุณไปแล้วนะ เป็นปีดุมาก เป็นปีเสือน้ำ น้ำจะท่วมฝนจะตก พายุจะเข้าน้ำจะท่วมกรุงเทพ แต่ถ้าใครที่ขายอะไรเกี่ยวกับน้ำจะดังปังปุริเย่ รู้ไหมว่า คุณจะต้อนรับปี 66 ได้ยังไง คุณต้องเปิดดวงความสนุกสนาน เพราะฉะนั้นสีแดงคือความสนุกสนาน สีแดงคือความปัง สีแดงคือการลื่นเริง สีแดงคืองานปาร์ตี้ สีแดงคือสิ่งที่จะทำให้คุณแบบสนุกจนไปถึงสิ้นปี ความเศร้าจะไม่เข้าหา อุบัติเหตุจะไม่เข้าหา ความเจ็บป่วยจะไม่เข้าหา คุณจะเจอแต่ความสนุก คนดี คนสนุก คนปังเข้ามาหาคุณ ห้ามลืม วันพระหลังจากใส่ขาวนุ่งขาวห่มขาวเสร็จ ระหว่างวัน แต่ถ้าใครถือศีลใส่ขาวไปเลยนะจ๊ะ ใครถือศีลใครกินเจ ใครใส่ขาวห่มขาว ใส่ขาวค่ะ เพราะคุณยังมีเวลาปาร์ตี้อีกเยอะนะ อย่าเอามาปนกันนะจ๊ะ ถ้าคุณมีสีแดงเยอะ คุณสามารถใส่ได้ทั้งอาทิตย์ คุณสามารถเอาสีแดงตัวนี้มาใส่น่ะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะ ปีเสือ คนที่จะกำราบเสือได้ต้องมีพลัง พลังของสีคือพลังสีแดงที่จะช่วยได้ให้เสือดุน้อยลง ให้เสือลื่นเริง ให้เสือบันเทิงใจ เพราะฉะนั้นสีแดงจำเอาไว้ให้ดี จุดธูปห้ามลืมวันพระนะคะ แล้วชีวิตคุณจะปังไปถึงปี 66 เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่สิ่งที่ห้ามขาดคือความหอม หอมมาก ทุกคนเชื่อไหมคะทำไมครูติด ครูแล้วเวลากลิ้งปุ๊บ สิ่งที่เราไม่ลืมพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของเอหิมะมะ ช่วงจังหวะนี้มันจะทำให้เราอะจิตมันดี มันไม่ฟุ้งซ่าน มันจะอยู่กับคำพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของเอหิมะมะ เพ่งเพ่งพาพาหาลือ ใครที่เจออุปสรรคชีวิตในตอนนี้ ฟังคำแนะนำจากครูนะคะ เอาไปทำตาม วิธีการของครูนะคะ ทุกคน เราจะใช้แบบนี้ค่ะ พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของเอหิมะมะ 3 จบ พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของเอหิมะมะ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของเอหิมะมะ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ กิ้งไปค่ะ 3 รอบ 4 รอบ กิ้งเสื้อผ้าก็ได้ค่ะ เสื้อผ้าจะไม่เป็นรอยด่างดำนะคะ แต่สีขาวไม่แนะนำ เพราะว่าน้ำหอมมันก็จะมีเขาเรียกอะไรคะ ตัวน้ำมันอโรมานิดนึงนะคะ จะทำให้เสื้อขาวคุณเป็นคราบได้นะคะ นิดนึงนิดนึงอ่ะ พอหลังจากนั้นทุกคน ถ้าวันพระให้ใช้ที่มือ คนส่วนใหญ่ใช้น้ำหอมบัวหลวง เพราะมันจะมีกลิ่นดอกไม้ธูปเทียนครบเลยนะคะ ดอกไม้ธูปเทียน เวลาเราเข้าไปในสถานที่ปฏิบัติธรรมหรืออะไร เราใช้นะคะ แล้วก็อธิษฐานจิต กลิ่นจะหอมฟุ้งเลย เทพชอบเทวดาชอบใครบอกเรารู้ได้ด้วยตัวเอง เพราะเป็นความเชื่อนะคะ วันนี้คุณอย่าพูดว่าแพงเด็ดขาด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณซื้ออะไรไปแล้วคุณได้กลับคืน มันจะไม่แพง เราไม่ขายความเชื่อเราขายน้ำหอมความเชื่อมันเกิดจากเราไม่ได้เกิดจากน้ำหอมความเชื่อเกิดจากเราเราไม่ได้ขายน้ำหอมเราไม่ได้ขายความเชื่อนะคะเราขายน้ำหอมน้ำหอมมาบวกกับความเชื่อของเราจึงเกิดผลแค่นั้นเองจบนะคะหนึ่งใช้น้ำหอมแล้วนะวันพระหรือทุกๆวันใช้แล้วขอเลยค่ะทุกคน